สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายวิธีเกี่ยวกับการปลูกข้าวไร่นะครับ แบบชาวบ้านชาวบ้านที่เขาปลูกกันทั่วๆไปนะครับ ที่แถวบ้านจังหวัดเลยนะครับ ที่เขาปลูกกันนะครับ ก็ ปลูกข้าวไร่นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ อันดับแรกก็คือหนึ่งเตรียมดินนะครับ เตรียมดินก็คือเราไปไถก่อนนะครับ เดี๋ยวบอกก่อนว่า <laughs> ปลูกปลูกเดือนไหนนะครับ ที่ชาวบ้านปลูกนะครับ เดือนกรกฎานะครับ ข้าวไร่ ถ้าปลูกก่อนเนี่ยมันก็ถ้ามันงามมากมันมีสิทธิ์ล้มนะครับ คือข้าวข้าวมันจะมีสิทธิ์ล้มแล้วฝนมันจะเยอะเกิน อ่าเขาจะปลูกประมาณเดือนกรกฎานะครับ กรกฎา จะเข้าตุลาก็ได้ครับ อ่าเป็นเป็นช่วงที่เหมาะแก่การปลูกข้าวไร่นะครับ อ่า ข้าวไร่นี่มันจะเก็บเกี่ยวก่อนข้าวนานะครับ เราเกี่ยวข้าวนาอะไรเสร็จแล้วค่อยเอ้ยไม่ใช่เราเกี่ยวข้าวไร่เก็บเกี่ยวข้าวไร่เสร็จแล้วข้าวนามันก็ อ่าเพิ่งเริ่มจะเพิ่งเริ่มจะเหลืองๆนะครับ แล้วอีกสักพักหนึ่งก็ไปเก็บข้าวนานะครับ แต่การที่ปลูกนี้นะครับ ก็คือให้ปลูกเดือน อ่ามิถุนากรกฎาให้เดือนเดือนกรกฎานะครับ กรกฎาหรือ ต้นปลายปลายเดือนกรกฎาหรือกลางเดือนอย่างเงี้ยครับ วิธีการเตรียมเราก็เตรียมดินตั้งแต่เดือนเดือนมิถุนายนนะครับ อันดับแรกก็คือไถครับ ไถดินให้ รอบแรกก่อนนะครับ แล้วก็ให้เมล็ดหญ้าเนี่ย มันแตกมาขึ้นมาก่อนนะครับ ไถก่อนประมาณสัก อ่า น่าจะประมาณสักสิบวันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ให้เมล็ดหญ้าขึ้นมาก่อน แล้วก็จากนั้นก็ใช้รถตีดินนะครับ ใช้รถตีดินนะครับ อพอตีดินเสร็จปุ๊บ ฝนตกมาได้ สักหาหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราก็ไปปลูกได้เลยนะครับ วิธีปลูกก็คือ เอาข้าวไร่นะครับ ผสมกับปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับ คลุกด้วยกันเลยครับ คลุกใส่กับข้าวเลย อ่าพอคลุกใส่กับข้าวเสร็จ ก็ใส่รถหยอด ทั่วไปได้นะครับ หรือว่าใส่เครื่องหยอดทั่วไปได้ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องหยอดก็เขาเรียกว่าเขาใส่ลุงครับ สักๆแล้วอีกคนนึงก็ปลูกตามอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีรุ้งก็ใช้จอบก็ได้ครับ ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมแล้วก็หยอด อ่า ประมาณ ห้าหก เมล็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่แถวบางถนบางทีก็ใส่เยอะกว่านี้ <laughs> ห้าหก เมล็ดนะครับ ก็จะดีนะครับ เพราะมันจะได้แตกกอได้ดีนะครับ ก็เนี่ยนะครับ ทำเป็นแถวใช้เชือกวัดก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ปลูกน้อยๆนะครับ แต่สำหรับคนที่ปลูกเยอะๆก็ใช้รถ ใช้รถหยอดได้เลยนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ ผสมคลุก ตอนปลูกครั้งแรกนะครับ แล้วก็ข้าวก็ไม่ต้องเอาไปแช่น้ำอะไรนะครับ คือคลุกปุ๋ยแล้วก็หยอดปลูกได้เลยเหมือนเมล็ดพืชทั่วไปนะครับ อ่า ปลูกคือมันเป็นพืชบกนะครับ มันไม่ใช่เป็นข้าวในน้ำอย่างเงี้ย มันเป็นพืชบกเหมือนเราปลูกต้นไม้ทั่วไป ปลูกดอกไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำ คือปลูกอย่างนี้เลย ปลูกเสร็จเลย พอฝนตกมาปุ๊บ เอ่อ พอให้ดินไม่ให้มันแฉะมากนะครับ แล้วก็ ฝนตกวันนี้อาจจะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ค่อยปลูกอย่างเงี้ยครับ อ่า พอปลูกเสร็จปุ๊บ นะครับ ก็ ประมาณสัก สิบหรือสิบห้าวันก็มาดูว่าหญ้ามันขึ้นไหมนะ ถ้าข้าวขึ้นประมาณสัก คืบหรือสองคืบนะครับ ก็ใช้ยาคุมหญ้านะครับ ก็ยาคุมหญ้าก็ อ่า ก็มีใน ตลาดนะครับ ก็ไปถามเขาว่าจะใช้ยาคุมหญ้าอะไรนะครับ ประมาณน่าจะประมาณสัก อ่า สัก ต้นข้าวสัก สองคืบแล้วกันนะครับ ใช้ยาคุมหญ้านะครับ แล้วก็ถ้า ถ้าบางคน บาง บางที่เนี่ย ดินมันมีเชื้อรานะครับ ก็ให้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป ฉีดด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะทำให้รากข้าวไม่เน่านะครับ เวลาข้าวออกรวงมาเนี่ยมันจะไม่ลีบนะครับ ที่ผม ลองดูนะ มันถือว่ามันโอเคนะครับ แล้วก็ ข้าวประมาณสักสองคืบนะครับ หรือว่าครึ่งหน้าแข้ง หรือว่าเกือบถึงเข่าอย่างเงี้ยครับ ให้ใช้ยาคุมหญ้าในนานะครับ ก็ยาคุมหญ้าในนา ใครจะเอาแบบชีวภาพหรือว่าจะเอาแบบเคมีนี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่จะเลือกนะครับ แต่คุมแต่ตอนเล็กๆนะครับ จากนั้นก็ปล่อยเลย ปล่อยถ้าไม่แล้งมากเนี่ยครับ ก็ปล่อยให้มันฝนตก นะครับ เพราะว่า มันเหมือนประมาณเหมือนหญ้าคานี่นะครับ อ่า เวลาเรา เวลาเราปลูกเนี่ยมันก็จะตายยากครับ แล้วก็ใบมันก็จะอาศัยน้ำจาก อ่า อาศัยน้ำจากไอ้หมอกนะครับ มันก็ มันเหมือนพืชบกทั่วไปเนี่ยครับ คือปลูกง่าย มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปเอาน้ำเข้าน้ำออกอย่างเงี้ยครับ ถ้าปลูกข้าวไร่นะครับ แต่หนึ่งดินก็ต้องดีด้วยนะครับ หรือว่าถ้าดินไม่ดีก็ใส่ปุ๋ยอย่างที่ผมว่านะครับ เอ่อ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะไถอย่างเงี้ย เราก็ใช้ คือปรับปรุงดินทำดินให้มันแบบ เออ ให้มันดีครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรแล้วก็ค่อยไถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะดีนะครับสำหรับคนที่ดินไม่ค่อยดีนะครับ แต่สำหรับแถวเมืองเลยนะครับ มันเป็นดินภูเขานะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมาก ก็แค่บางทีผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วยซ้ำนะครับ คือไม่ใส่ปุ๋ยเลยครับ ปลูกตามปุ๋ยธรรมชาติไปเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ได้กินนะครับ คือมันจะง่าย วิธี แล้วก็วิธีปลูกก็พยายามปลูกให้มันใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่าปลูกห่างกันเนี่ย เดี๋ยวนกจะมากิน ปลูกห่างจะห่างกันกับเจ้าอื่นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมารุมกินของ รุมกินไอ้ข้าวเราอยู่เจ้าเดียวครับ วิธีไล่นกก็หาไอ้หุ่นไล่กานะครับ เสื้อสีแดงเป็นสีแดงมาใส่ไว้ แล้วก็หรือว่าเอาเหยี่ยวว่าวอะไรอย่างเงี้ยฮะ มาใส่ดูไว้ครับ ก็กันได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็มีอีกหนูนะครับ หนูก็ใช้อะไรอะ ไอ้ที่ดักหนูนะครับ รอบใส่รอบ ใส่รอบไร่ก็ดีนะครับ อ่า ถ้าหนูมากินข้าวไร่นะครับ ก็ที่ดักหนูเลยครับ ใส่อาหารใส่อะไรให้มันอย่างเงี้ย เราก็จะเอาหนูมากินด้วย <laughs> ถ้ามันอยู่ ถ้ามันอยู่ป่านะ มันเป็นหนูที่แบบ ถ้าอยู่ป่ามันจะไม่สกปรกนะครับ มันก็จะกินพืชกินอะไรทั่วไปนะครับ ก็พอ พอมันโตมานะครับ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ ก็ถึงเวลาก็ถ้าหญ้ามันพอถึงเอวอย่างเงี้ยครับ ถ้าหญ้ามันเยอะเราก็ต้องไปถางให้มันด้วยนะครับ แต่คุมตั้งแต่ที่แรกนะครับ แต่พอต่อไปก็ไม่ต้องคุมแล้วนะครับ ก็ให้ไปถางเอานะครับ เราไปตัดหญ้าที่ต้นใหญ่ๆออกจาก ไม่ให้มันไปแย่งอาหารพวกข้าวนะครับ เอ่อ พอเราคุมตั้งแต่ที่แรกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปล่อย พอหญ้า พอข้าวขึ้นเนี่ย มันก็จะบัง มันก็จะบังหญ้าแล้วทีเนี้ยนะครับ พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว ผมได้คำนวณแล้ว เวลาเก็บเกี่ยวก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงหนึ่งร้อยสามสิบ วันนะครับ แต่มันจะเร็วกว่าข้าวนานะครับ ที่ดูๆนะครับ เพราะว่า เอ่อ พอทำข้าวไร่เนี่ยเสร็จเกี่ยวข้าวไร่อะไรเสร็จเนี่ยข้าวนาก็เพิ่งเป็น เพิ่งออกจะเหลืองๆหน่อยๆนะครับแล้วประมาณอีกสิบกว่าวันยี่สิบวันนะครับข้าวนาถึงจะได้เกี่ยว อืม ก็มันก็ประมาณนี้ครับปลูกไม่ยากครับข้าวไร่ครับ ก็ที่สำคัญก็คือหนึ่งระวังนกนะครับ หนูนะครับแล้วก็ แมลงตั๊กแตนนี่ก็มีส่วน เวลาฉีดยาไล่ก็คือ เวลาก่อนมันตั้งท้องนี่ห้ามนะครับห้ามฉีดยาอะไรนะครับ อ่าห้ามฉีดยาอะไรเลยนะครับก่อนก่อนมันตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า มันจะทำให้ข้าวลีบนะครับ คือแค่คุมหญ้าแล้วก็นอกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรคือ ตอนปลูกตอนปลูกแรกๆอาจจะนี่แหละใช้จุลินทรีย์แสงสังเคราะห์นะครับฉีดไปเลยครับ คือไม่ให้มันขึ้นราในรากนะครับ อ่ามันจะช่วยได้นะครับจุลินทรีย์แสงสังเคราะห์นะครับ อันนี้จะช่วยได้แล้วก็ถ้าจะคุมหญ้าบางคนก็ใช้แบบชีวภาพครับก็ใน ในตลาดทั่วไปก็มีนะครับแต่ก็ราคาก็จะสูงแต่ถ้าใครใช้สารเคมี ก็ใน ในร้านค้าทั่วไปนะครับร้านค้าการเกษตรนะครับก็ ก็ใช้แต่ก็ใช้ให้ระมัดระวังนะครับ มันจะได้ปลอดภัยต่อตัวเรานะครับแต่ถ้าใช้ชีวภาพเนี่ยมันก็จะปลอดภัยอยู่แล้วครับ แต่ราคาก็อาจจะสูงหรือว่าเราจะทำเองก็ได้ใช้พวกใบยาสูบหรือว่า เหล้าขาวตามสูตรใน YouTube ทั่วไปนะครับเพื่อที่จะ ไล่แมลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่าไปไล่ตอน ก่อนตั้งท้องนะครับ อ่าถ้าสมมติว่า สักเดือนหนึ่งก็ไล่ได้อยู่นะครับเดือนหรือสองเดือนนะครับข้าวข้าวประมาณเดือนหนึ่งนะครับเราก็ฉีด ฉีดไล่แมลงได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นเป็นการปลูกข้าวแบบไร่ๆแบบบ้านๆเลยชาวบ้านเขาทำนะครับ อย่างบางคนนะครับเขาก็ไปไถทิ้งไว้เลยพอไถเสร็จแล้วก็ เอารถไปหยอดอันนี้แบบง่ายๆนะครับแบบง่ายๆเลยเขาไถไปแล้วแล้วก็ใช้รถหยอดจากนั้นก็ พอถึงเวลาข้าวก่อนจะถึงเข่านะครับ ก็ใช้ยาคุมหญ้า พ่นเลยเลย พอถึงเวลาเขาก็ไปเก็บเกี่ยวนะครับก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ แบบไปดูแลอะไรมากครับ แต่ที่สำคัญนะครับยาคุมหญ้าเนี่ยครับ คือคุณจะเอา แบบเคมีหรือชีวภาพนะครับ แต่ถ้าเคมีก็ พูดถึงก็ต้องอย่าเป็นยาคุมหญ้าในนานะครับ พูดถึงเคมีก็ มันก็อันตรายต่อเรา แต่เขาก็ใช้ค่าใช้ตอนเด็กเด็กก็มีอาจจะมีผลน้อยครับเพราะว่าเราใช้ตอน ตัวมันตอนต้นมันเล็กๆอยู่นะครับประมาณ ก่อนถึงครึ่งครึ่งเข่านะครับประมาณเกือบ เกือบหัวเข่าเนี่ยครับเวลาคุมหญ้าถ้าเกือบหัวเข่าเราก็คุมหญ้าได้เลย นะครับ เวลาเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวปกติอะครับ คือ แต่ที่แนะนำคือเวลาปลูกนะครับ เดือนกรกฎานะครับ มิถุนากรกฎานะครับ ต้องเป็นเดือนกรกฎานะครับ มันจะโอเคกว่า แต่ถ้าเดือนมิถุนาเขาปลูกไหมก็มีคนปลูกนะครับ แต่ที่ชาวบ้านเขาก็คือมันจะทำให้ข้าวมันล้มนะครับ ข้าวมันล้มมันงามเกิน มันโดนฝนเยอะเกินอย่างเงี้ยครับ มันก็จะล้มนะ แต่ถ้าใครที่แล้งก็ต้องลองดูนะครับ มิถุนาก็ได้ครับ พอถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ ได้เกี่ยวนะครับ แล้วก็อยู่ที่แต่ละคนก็ต้องอยู่ที่สภาพดินแต่ละที่นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็แล้วแต่ภูมิภาคนะครับ แต่ที่ผมอยู่ก็คือจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยนี่ คนที่อยู่อำเภอที่มีภูเขาอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะปลูกข้าวไร่กัน แต่ข้าวไร่นี่พันธุ์ที่ผม พันธุ์ที่ผมจำหน่ายอยู่นี่นะครับ น้ำหนักมันก็จะดีอยู่ น้ำหนัก แต่พวกข้าวเหนียวดำน้ำหนักก็จะไม่ ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ แต่ข้าว ข้าว ข้าวขาวที่ผมจำหน่ายอยู่มันเม็ดใหญ่นะครับ มันก็น้ำหนักก็หนักดี แต่น้ำหนักจะสู้ข้าวนาไม่ได้นะครับ ที่ผมดูๆนะครับ คือถ้าใครจะชั่งน้ำหนักดูระดับข้าวนากับข้าวไร่นี่ ข้าวนาจะหนักกว่านะครับ แต่ข้าวไร่นี่ก็คือสำหรับคนที่หนึ่งแล้งมาก ไม่มีน้ำเลยในการปลูกนา ในการทำนานะครับ ก็ข้าวไร่ก็คือช่วยได้นะครับในการเพื่อทำไว้กินเองนะครับ ทำไว้กินเอง แล้วก็ทำไว้กินเอง น้ำก็ใช้ไม่เยอะ ถ้ามีนาก็ปลูกในนาได้ โดยที่อย่าให้น้ำขังนะครับ คือปลูกในนาเลย แต่อย่าให้น้ำขังนะครับ ก็ไถดีๆ แล้วก็ถ้าน้ำขังก็เอาน้ำออกนะครับ คืออย่าให้มันขังนะครับ เวลาฝนตกมาแรงๆก็เราก็ต้องระบายน้ำออกนะครับ มันจะได้ได้กินนะครับ แต่ถ้ามันแช่น้ำเกินนี่ไม่ได้กินนะครับ ข้าว ข้าวไร่นะครับ อ่า แต่ถ้าปลูกบนภูเขานี่ถ้าฝนตก ถ้าฝนตกนี่ก็ได้กินนะครับ เพราะแถวนี้เขาไม่ได้ไปรดน้ำอะไรเลย ปลูกทิ้งไว้ตามธรรมชาติ พอฤดูฝนมันก็จะมา มันก็ ฝนก็ข้าวก็จะงาม ฝนก็ตก อ่า ปุ๋ยก็ใส่แค่ครั้งเดียว แต่ตอน อ่า ตอนปลูกครั้งแรกนะครับ แต่ถ้าดูแล้วไม่งามนะครับ ก็ประมาณสอง สองเดือนนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเลยไปนู้นเดี๋ยวมันจะตั้งท้องนะครับ มันจะตั้งท้องแล้วห้ามใส่ปุ๋ยห้ามพ่นยานะครับ สำหรับคนที่ อ่า ไม่เคยปลูกอย่างเงี้ยครับ มันก็ มันก็ไม่ได้ปลูกยากนะครับ ปลูกธรรมดานี่แหละ แต่ที่สำคัญก็คือ หนึ่ง เรื่องหญ้า สอง เรื่องนกนะครับ ก็ใช้ผ้าสีแดงร้อยหิ้วแล้วก็ปักตามรอบไร่เลยครับ จากนั้นก็หรือว่าอาจจะเอารูปเหยี่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปไล่นะครับ ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็บางคนก็ เอ่อ เป็นเชื้อราอย่างที่ผมว่านะครับ ต้องใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พ่น พ่นตั้งแต่ เอ่อ เดือนสองเดือนนะครับ พ่น พ่นใบนี่นะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาฝนตกมันจะล้างจุลินทรีย์ลงไปในดินเอง จุลินทรีย์มันก็จะไปย่อยสลายหรือว่าฆ่าเชื้อราใน ฆ่าเชื้อราในดินอะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้รากมันแข็งแรงอะไรเงี้ยครับ จะช่วย ช่วยได้ในการ ในการ เอ่อ ไม่ให้รากมันเน่า พอ พอรากมันมีเชื้อรานะครับ ข้าวมันก็จะลีบนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นหลักการที่ผมได้มาจากชาวบ้านนะครับ หรือว่าแม่ผมบอกมานะครับ แล้วก็แต่คือแบบสรุปง่ายๆก็คือที่ชาวบ้านเขาทำง่ายๆนะครับ คือไม่ต้องอะไรมากนะครับ เขาก็ไปไถ ไถเสร็จ เขาก็ไปหยอด พอหยอดเสร็จ ก็ถึงเวลาก่อนถึงเข่านะครับ สูงก่อนถึงเข่า เขาก็ไปคุมหญ้า พอคุมหญ้าเสร็จ จากนั้น ก็รอเกี่ยวนะครับ ก็ได้ข้าวนะครับ คืออันนี้สรุปแบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ก็แล้วแต่ดินว่าใครจะใส่ปุ๋ยยังไงอะไรยังไงครับ แต่ปุ๋ยที่ใส่ครั้งแรกนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ บางคนก็ใส่ สิบห้า สิบห้า ก็ได้ครับ แล้ว แล้วแต่นะครับ แต่ที่ชาวบ้านเขาใช้ก็ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ ที่เขาใส่ปุ๋ยกัน แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ใส่ยาคุมหญ้าในนานะครับ หรือยาฆ่าหญ้าในนานะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ สำหรับทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ผมหวังว่า ที่ผมเล่ามาอาจจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่ทำข้าวไร่นะครับ ก็คือมันก็ใช้น้ำไม่เยอะนะครับ อย่างข้าวนาเนี่ย มันต้องเอาน้ำขังตลอดเนี่ย ใช้น้ำเยอะมากนะครับ อ่า วันไหนที่ไม่มีน้ำเลย มันแล้งจริงๆเนี่ยครับ คือฝนตกมาโอเค พอดินชุ่มเนี่ยครับ ข้าวไร่ก็จะอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเรามีนา เรามีนาเราก็ทำได้ ถ้ามันแล้งอย่างเงี้ยครับ เราก็ทำ แต่ถ้า มันแล้งจริงๆนะครับ ก็ให้รดน้ำนะครับ ถ้าคนทำไม่เยอะนะ แต่ถ้าทำเยอะก็คงรดไม่ไหวนะครับ รดน้ำกลางคืนนะครับ คือรด ตอนเย็นนะครับ รดน้ำตอนเย็นๆ ก็ใช้น้ำ รด สี่ห้าวันรดทีหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ก็สำหรับคนที่แบบแล้งจริงๆนะครับ คือมันก็เหมือนหญ้า ข้าวก็เหมือนหญ้าเนี่ยครับ ถ้ามันแล้งจริงๆมันก็จะตายนะครับ มันต้องมีน้ำบ้างนะครับ เออ แต่มันพูดถึงทน ทนแล้งไหม มันทนนะครับ ข้าวไร่มันทนแล้งอยู่นะ คือส่วนมากจะได้กินนะครับ เวลาปลูกนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ มันก็ผมก็คืออธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ค่อยๆเรียบเรียงฟังดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มาเล่าคือที่ชาวบ้านเขาปลูกนะครับ แต่ผมไม่ได้ไปออกสถานที่นะครับ ก็คือเล่าวิธีที่ชาวบ้านเขาปลูก คือเขาก็ไม่ได้ปลูกยากนะครับ ปลูกง่ายๆอย่างที่ผมว่านั่นแหละ แต่ที่สำคัญเรื่องนกเรื่อง คือถ้าปลูกโดดเดี่ยวเนี่ยครับ นกจะมาลุมกินข้าวนะครับ หรือว่าคือถ้าปลูกก่อนข้าวนาอย่างเงี้ย ส่วนมากจะปลูกก่อนข้าวนาอย่างเงี้ย มันก็จะออกรวงก่อน นกมันก็จะมากินก่อนนะครับ แต่ถ้าเราปกติข้าวนาจะปลูกเริ่มปลูกเดือนมิถุนาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ข้าวไร่ก็ประมาณเดือนปลายเดือนกรกฎาหรือตุลาก็ได้ครับ ข้าวไร่ครับ มันจะย่นเวลาเข้าไปครับ เออ ก็ทำให้เวลาเกี่ยวข้าวให้ตรงกับข้าวนาก็จะดีนะครับ เพราะว่านกมันก็จะได้ไม่ไปกินข้าวของเราที่เดียว อ่า มันก็ มัน มันมีหลายที่อย่างเงี้ยครับ มันก็จะไปกินที่นู่นที่นี่ เพราะว่ามันข้าวออกพร้อมๆกันเนี่ยครับ อันนี้คือประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ในการปลูกข้าวนะครับ บางคนปลูกโดดเดี่ยวเลยอยากได้เก็บเร็ว อ่า พอนกมาเห็นก่อนเพื่อน ออกรวงก่อนเพื่อน นกกินหมด หนูกินหมดนะครับ <laughs> ต้อง ต้องคิดจุดนี้นะครับ อ่า โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ